สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 11 ความจริงน่าเกลียดของชีวิตที่คุณไม่มีทางที่จะหนีมันได้นะครับ คุณเคยรู้สึกหรือไม่ครับว่าบางครั้งชีวิตก็โหดร้ายกว่าที่คุณคาดเอาไว้ แม้ว่าคุณจะคิดว่าตัวเองนั้นทำอย่างสุดใจ ทุ่มเทอย่างสุดตัวแล้วก็ตาม ในช่วงเวลาที่ยากและก็ท้าทายของชีวิต เรามักจะเผชิญหน้ากับความจริงบางอย่างที่ไม่น่าพอใจนัก แต่ก็เป็นความจริงที่สามารถปลดปล่อยจิตใจและอารมณ์ของเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ หากเราได้เรียนรู้บางอย่างจากมัน ความจริงที่น่าขมขื่นเหล่านี้อาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดในตอนแรก แต่เมื่อเราเข้าใจแล้วก็ยอมรับมัน เราก็จะเปิดประตูสู่ความเข้าใจชีวิต เราจะมีความยืดหยุ่นปรับตัวได้ดี แล้วก็สร้างความสมบูรณ์ในชีวิตอย่างแท้จริงให้กับตัวเองได้นะครับ นี่คือ 11 บทเรียนที่เป็นเหมือนยาที่ขมมาก แต่ว่าสรรพคุณยอดเยี่ยมในชีวิตจริง แต่ละบทจะเป็นก้าวสำคัญสู่เส้นทางการมีตัวตนที่ดีที่สุดของคุณนะครับ 11 ความจริงที่น่าเกลียดของชีวิตที่คุณไม่มีทางที่จะหนีมันได้มีอะไรบ้าง ข้อ 1 ไม่มีใคร ไม่ว่าเพื่อน ครอบครัว หรือว่าโลกนี้ที่เป็นหนี้ความสำเร็จ ความสุข หรือความเคารพที่มีต่อคุณ ไม่มีใครมีหน้าที่ต้องชดใช้อะไรให้คุณ คุณต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่คุณต้องการ ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่ใครจะได้มาง่ายๆนะครับ และเมื่อเรายอมรับความจริงในเรื่องนี้ได้ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป คนเรามักจะหวังว่าจะมีใครสักคนมาช่วยเหลือเรา หรือว่าบอกทางลัดที่ประสบความสำเร็จแบบเร็วสุดๆ หรือว่าดีสุดๆให้กับเรา แต่ว่าชีวิตจริงมักจะไม่เคยเป็นเช่นนั้นนะครับ โลกเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย โลกนี้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และเพื่อที่จะเจริญรุ่งเรืองเติบโต คุณต้องเป็นคนที่ควบคุมบทบาทการมีส่วนร่วมในเรื่องราวชีวิตของคุณเอง เมื่อคุณรับเป็นเจ้าของชะตากรรมของคุณแต่เพียงผู้เดียว คุณก็จะเริ่มเส้นทางสู่ความสำเร็จด้วยตัวเอง สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือ มันจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น มันจะมีปัญหาให้คุณต้องขบคิดแล้วก็แก้ไข ไม่ต้องประหลาดใจ ไม่ต้องผิดหวัง ไม่ต้องท้อแท้หรือว่าเหนื่อยหน่ายเมื่อมันเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจออยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ของชีวิต สิ่งที่คุณอาจจะเจอ อย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องเพื่อนไม่สนับสนุนคุณ หรือว่าสมาชิกในครอบครัวไม่เข้าใจกัน แต่ว่าปัญหาหรือว่าสิ่งขัดขวางเหล่านี้เองที่มันสามารถที่จะจุดประกายความมุ่งมั่นของคุณได้ เรียนรู้ที่จะฟังคำติชมที่สร้างสรรค์ ทำตามสิ่งที่คุณคิดรอบคอบแล้วว่าเป็นคำแนะนำที่ดี แต่สุดท้ายจำไว้ว่าแรงผลักดันของคุณจะมาจากภายในตัวเองเท่านั้น เมื่อคุณแสดงให้โลกเห็นว่าคุณทุ่มเทให้กับการเติบโตของตัวเองมากเพียงใด ความเคารพตัวเองก็จะเริ่มตามมา ในขณะที่บางคนอาจจะให้กำลังใจคุณ บางคนก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงเสียหาย นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาอีกเหมือนกัน แต่แรงบันดาลใจที่ดีที่สุดมาจากการเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง คุณต้องยอมรับความจริงที่ว่าผลลัพธ์มาจากความมุ่งมั่นพยายามอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเท่านั้น จดจ่ออยู่กับการพัฒนาความสามารถ ปรับปรุงกลยุทธ์แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่ หากว่าคุณสะดุดล้มไม่ว่ากี่ครั้งก็ตาม ลุกขึ้นมาปัดฝุ่นให้ตัวเองแล้วเดินต่อ คุณเป็นคนควบคุมการเดินทางของคุณ และผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยมก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะได้รับ จงรับเป็นเจ้าของชะตากรรมของตัวเอง ความจริงที่น่าเกลียดของชีวิตที่คุณไม่มีทางจะหนีมันได้พ้นข้อที่ 2 ก็คือ สิ่งเลวร้ายอาจจะเกิดขึ้นกับคนดี และการทำงานหนักไม่ได้นำมาซึ่งผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยมเสมอไป จงยอมรับมัน ปรับตัวให้เข้ากับมัน และก้าวต่อไป ความไม่แน่นอนในชีวิตไม่ได้ละเว้นแก่ใครเลย บางครั้งแม้จะพยายามอย่างเต็มที่ คุณก็ยังต้องพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ไม่คาดคิด และนี่เป็นความจริงที่ยากจะยอมรับ แต่ว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้พัฒนาความอดทน การยอมรับว่าสิ่งเลวร้ายสามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าคุณจะทำดีทุกอย่าง มันจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงกับดักของความขมขื่น ผิดหวัง ทุกข์ท้อ เมื่อคนเราเผชิญกับความทุกข์ยาก ปฏิกิริยาแรกที่เกิดขึ้นทันทีมักจะเป็นการตั้งคำถามว่าทำไมสิ่งต่างๆถึงไม่ยุติธรรม ทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นกับฉัน ความคิดที่สร้างสรรค์กว่า คือการถามว่าคุณจะก้าวข้ามมันไปได้อย่างไร การยอมรับความเป็นไปได้ที่ความพยายามอย่างเต็มที่แต่อาจจะไร้ผลที่ดีนั้น ไม่ใช่การพ่ายแพ้ แต่เป็นการเตรียมใจคุณให้พร้อมและจดจ่อกับวิสัยทัศน์ระยะยาวของคุณ ชีวิตคุณไม่ได้ถูกจำกัดหรือว่าสิ้นสุดเพราะว่าความพ่ายแพ้แค่เพียงครั้งเดียว หรือว่าโอกาสที่พลาดไปเพียงครั้งเดียว แทนที่จะเป็นแบบนั้นจงใช้ความล้มเหลวเป็นโอกาสในการประเมินว่ามีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ และใช้ความเข้าใจนั้นเพื่อขับเคลื่อนการก้าวกระโดดครั้งต่อไปของคุณ อุปสรรคในชีวิตทำหน้าที่เป็นครูที่ทรงคุณค่า มอบบทเรียนที่คุณอาจจะไม่เคยพบในเส้นทางที่ราบรื่น บางครั้งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาจากการปรับเปลี่ยนวิธีการของคุณ และปรับทัศนคติของคุณ คุณปรับตัว คุณสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆต่อไป และประตูที่เคยปิดอยู่ก็อาจจะเปิดออกทีละน้อย ปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณก้าวข้ามความผิดหวัง และก้าวเดินต่อไปในเส้นทางของคุณด้วยความกล้าหาญและความหวัง ข้อ 3 อย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะให้ความสำคัญกับความต้องการของคุณก่อน คนส่วนใหญ่มีเรื่องของตัวเองที่ต้องทำ และพวกเขาสนใจตัวเองก่อนเสมอ ดังนั้นคุณควรจะเรียนรู้ที่จะทำเช่นเดียวกัน นี่ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว การรอให้คนอื่นให้ความสำคัญกับความสุขของคุณ อาจจะทำให้คุณติดแงกอยู่ตรงนั้นได้ ไม่ใช่ว่าผู้คนไม่ใส่ใจ แต่ว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองก่อน มีข้อยกเว้นเพียงไม่กี่คนในโลกนี้ที่เห็นแก่คนอื่นมากกว่าตัวเอง และแน่นอนว่าคุณจะไม่ได้เจอกับคนประเภทพระโพธิสัตว์แบบนั้นได้ง่ายดายนักในชีวิต คุณจะเจอแต่คนธรรมดาเป็นส่วนใหญ่ เมื่อคุณรู้สิ่งนี้คุณก็จะเป็นอิสระและพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น แทนที่จะรอให้ใครมาช่วยเหลือ หรือให้ทางลัดง่ายๆแก่คุณ จงริเริ่ม ตั้งเป้าหมายของคุณ ร่างขั้นตอนของคุณขึ้นมา แล้วก็ลงมือทำอย่างมั่นใจ หากคุณต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคน จงเอ่ยปากถามหรือขออย่างชัดเจน จริงใจและมั่นใจ แต่ต้องไม่คิดว่าคุณจะได้ตามที่ร้องขอหรือว่าต้องการเสมอไป การเปลี่ยนแปลงทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตัดขาดตัวเองจากคนอื่น แต่หมายถึงการต้องรับผิดชอบต่อเส้นทางชีวิตของคุณเอง เมื่อคุณพึ่งพาแรงผลักดันจากภายใน คุณก็จะรู้มาตรฐานของตัวเองว่า คุณต้องการให้คนอื่นปฏิบัติกับคุณอย่างไร คุณยังเรียนรู้ที่จะเคารพขอบเขตของคนอื่น โดยรู้ว่าพวกเขาเองก็มีเส้นทางของตัวเองที่พวกเขาต้องเดินตาม วิธีนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างดีขึ้น เพราะว่าคุณไม่ต้องแบกรับความคาดหวังที่ไม่เป็นความจริง ที่สำคัญที่สุด คุณจะพบว่าความมั่นใจของคุณนั้นเติบโตและก็มั่นคงขึ้น เมื่อคุณรู้ว่าคุณสามารถพึ่งพาความสามารถของตัวเองได้ ผู้คนจะชื่นชมคนที่ยืนหยัดด้วยตัวเองได้ ดังนั้นจงให้ความสำคัญกับความต้องการของคุณเอง และเตรียมพร้อมที่จะเปล่งประกายด้วยตัวเอง แม้ว่าจะไม่มีใครคอยส่องแสงให้กับคุณก็ตาม ข้อ 4 คุณสามารถหาเงินเพิ่มได้เสมอ แต่คุณไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ ดังนั้นจงใช้เวลาอย่างชาญฉลาด มิฉะนั้นเวลาจะหลุดลอยไปอย่างไร้คุณค่าตลอดกาล เวลาไม่เหมือนเงิน ตรงที่ไม่สามารถเอากลับมาใหม่ หรือหาใหม่ได้เหมือนเดิมเมื่อใช้จ่ายไป ทุกๆวันที่คุณปล่อยเวลาให้ผ่านไปอย่างไร้จุดหมาย จะกลายเป็นโอกาสที่คุณพลาดไปในการเชื่อมต่อกับคนที่คุณรัก ในการสร้างการเติบโตของคุณ หรือในการเพียงแค่สัมผัสกับความสวยงามของชีวิต ความจริงเรื่องเวลาในข้อนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกตัวและก็มีพลังขึ้นได้ การรู้ว่าเวลามีค่าเพียงใดจะช่วยให้คุณปฏิบัติต่อเวลาเหมือนเป็นทรัพยากรที่มีค่า คุณอาจจะรู้สึกกดดันและก็คิดว่าเป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องทำงานยาวนานขึ้นเพื่อหารายได้เพิ่ม แต่โปรดจำไว้ว่าคุณต้องหยุดคิดและถามตัวเองว่า ความพยายามของคุณสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าในชีวิตหรือไม่ ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีธนาคารของคุณเสมอไปเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความทรงจำที่คุณได้สร้างขึ้น บทเรียนที่คุณเรียนรู้ และความสุขในชีวิตที่คุณมีและแบ่งปันคนอื่น แม้แต่ช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆของเสียงหัวเราะหรือความคิดสร้างสรรค์ก็สามารถที่จะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของคุณได้อย่างยาวนาน การตัดสินใจอย่างรอบคอบว่าจะใช้เวลาในแต่ละชั่วโมงอย่างไร จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถควบคุมชะตากรรมของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเวลาไปกับอะไรก็ตาม อย่างเช่น การพัฒนาความสามารถใหม่ การทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หรือแม้แต่การเติมพลังทางจิตใจให้กับตัวเอง คุณกำลังสร้างอนาคตที่เติมเต็มมากขึ้น เมื่อคุณตระหนักว่าเวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคุณ ทุกวินาทีจะกลายเป็นสิ่งที่น่าทนุถนอม และทุกช่วงเวลาสามารถพาคุณเข้าใกล้ชีวิตที่คุณต้องการอย่างแท้จริงได้นะครับ ข้อ 5 ผู้คนจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาคิดจะเปลี่ยนด้วยตัวเองเท่านั้น ไม่มีใครเปลี่ยนคนอื่นได้ แม้ว่าคุณจะใส่ใจ ห่วงใย หวังดีแค่ไหนก็ตาม จงประหยัดพลังงานของคุณ และทำเฉพาะในสิ่งที่คุณควรทำ เป็นเรื่องธรรมดาที่คุณอยากจะแนะนำและก็สนับสนุนคนที่คุณรักและห่วงใย โดยหวังว่าพวกเขาจะเปลี่ยนทัศนคติหรือว่าพฤติกรรมให้ดีขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตาม คำแนะนำหรือว่าความรักจำนวนเท่าใด ก็ไม่สามารถที่จะบังคับให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงได้หากพวกเขาไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเอง การรับรู้ความจริงในเรื่องนี้สามารถช่วยให้คุณไม่ต้องผิดหวัง ไม่ต้องเสียใจ และไม่ต้องหงุดหงิด แทนที่จะใช้พลังไปกับการพยายามแก้ไขชีวิตคนอื่น ให้คุณเน้นที่การกำหนดขอบเขตที่เหมาะสม และก็ปกป้องความสุขทางอารมณ์ของคุณ จงเสนอความช่วยเหลืออย่างจริงใจเมื่อมีคนขอ แต่หลีกเลี่ยงการทำเกินความสามารถของตัวเองจนกลายเป็นการไม่ใส่ใจความต้องการของตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องปิดความเห็นอกเห็นใจที่มีต่อคนอื่นทั้งหมด แต่หมายถึงการเคารพการเดินทางของแต่ละคน เราทุกคนพัฒนาในแบบของตัวเอง เราได้รับการหล่อหลอมจากประสบการณ์ที่จุดประกายการเติบโตที่แท้จริงมาจากภายใน การยอมรับว่าคนอื่นมีสิทธิ์ในการเลือกด้วยตัวเอง จะทำให้คุณหลุดพ้นจากภาระความรับผิดชอบที่ไม่อิงอยู่กับความจริงของชีวิต อิสรภาพทางความรู้สึกนี้ ช่วยให้คุณใช้ทรัพยากรทางอารมณ์ได้แบบชาญฉลาดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง หรือว่าทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข คุณสามารถเป็นคนที่คอยสนับสนุนคนอื่นได้ โดยไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือวุ่นวายกับการต่อสู้ของคนอื่น โปรดจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายและยั่งยืน มักเกิดขึ้นจากตัวของคนแต่ละคนเอง จงยอมรับความจริงข้อนี้ แล้วคุณจะค้นพบวิธีการดูแลคนอื่น และดูแลตัวเองในแบบที่สงบ สมดุล และยั่งยืนกว่า ความจริงที่น่าเกลียดของชีวิตที่คุณไม่มีทางหนีมันได้ข้อที่ 6 ก็คือ คนเก่งๆ มีอยู่หลายล้านคนในโลกนี้ที่พวกเขาไม่เคยประสบความสำเร็จและมีความสุขเลย อาจจะรวมทั้งคุณด้วย สิ่งที่ทำให้คนที่เป็นนักฝันแตกต่างจากคนที่ประสบความสำเร็จในอะไรสักอย่างก็คือ ระยะเวลาที่พวกเขาสามารถรักษาความมุ่งมั่นและวินัยเอาไว้ได้อย่างสม่ำเสมอ พรสวรรค์เพียงอย่างเดียวก็เหมือนประกายไฟ มันมักจะส่องสว่างอยู่ไม่นานแล้วก็จะหายไปหากไม่มีการเติมเชื้อเพลิงให้กับมันอย่างสม่ำเสมอ คนที่ประสบความสำเร็จที่แท้จริง จะเปลี่ยนประกายไฟให้กลายเป็นเปลวไฟที่ลุกโชนสม่ำเสมอได้ ด้วยการยืนหยัดอย่างต่อเนื่องยาวนาน แม้จะผ่านความสงสัยในตัวเอง ความสับสนในชีวิต และแม้แต่ความเบื่อหน่ายหรือว่าความรู้สึกท้อแท้ ช่องว่างระหว่างการคิดฝันและการประสบความสำเร็จ มักจะเต็มไปด้วยการนอนดึก การไม่มีวันหยุด การฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า การยอมสละความสุขแบบฉาบฉวยที่ยั่วยวนใจ และการมีวินัยที่มุ่งมั่นไม่ลดละ ลองนึกภาพของนักไวโอลินที่ใช้เวลาหลายพันชั่วโมงในการฝึกฝนจนชำนาญ หรือว่านักเขียนที่เขียนงานทุกหน้าอย่างพิถีพิถัน สิ่งเหล่านี้เป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่หลายคนไม่เคยเต็มใจที่จะอดทนทำ การเก่งในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาตั้งแต่เกิดไม่เพียงพอ คุณต้องพยายามก้าวข้ามศักยภาพพื้นฐานขั้นแรกนั้นให้ได้ แม้ว่าจะดูง่ายแล้วก็เป็นข้อแก้ตัวไกลๆที่จะเชื่อว่าความสำเร็จสามารถเกิดขึ้นได้จากความสามารถโดยกำเนิดหรือว่าพรสวรรค์เท่านั้น แต่ว่าเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นจากความพยายามในแต่ละวันของคุณ วินัยเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อขับเคลื่อนพรสวรรค์ที่มาจากธรรมชาติให้ไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง จงพยายามสม่ำเสมอ แม้ในวันที่รู้สึกไม่มีแรงจูงใจ ไม่อยากทำหรือว่ารู้สึกว่าการเดินทางนั้นยาวนานเกินไป จงเฉลิมฉลองเหตุการณ์สำคัญเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง แต่ขอให้จำไว้ว่าต้องมองไปที่ภาพรวม เมื่อเวลาผ่านไปก้าวเล็กๆเหล่านั้นจะค่อยๆสะสมเป็นความก้าวหน้า โลกเต็มไปด้วยคนที่ช่างฝัน แต่คุณสร้างความแตกต่างให้กับตัวเองได้ ด้วยการสร้างและฝึกฝนพลังแห่งความอดทนที่จะเปลี่ยนพรสวรรค์ให้กลายเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมและยั่งยืน ข้อ 7 ปัญหาของคุณเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องแก้ไข อย่ารอให้คนอื่นมาช่วยคุณ คุณคือฮีโร่ของตัวเอง พวกเราหลายคนใช้เวลาอันมีค่าไปกับการรอคอยความช่วยเหลือ ซึ่งอาจจะไม่มีวันมาถึง เราจินตนาการว่าเพื่อนที่ปรึกษา หรือว่าคนที่เรารักจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาของเรา แต่การคาดหวังเช่นนี้มักจะนำไปสู่การนั่งรอคอยอย่างไร้ชีวิตชีวาไปวันๆ เมื่อเราตระหนักว่าความรับผิดชอบในการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่เรา เราก็จะมีพลังของเราในการควบคุมชีวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง จงคิดถึงความยากและท้าทายของคุณว่าเป็นก้าวสำคัญมากกว่าเป็นอุปสรรค อุปสรรคแต่ละอย่างที่คุณเผชิญเป็นโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นขีดจำกัด จุดแข็ง และความสามารถในการปรับตัว แน่นอนว่าการได้รับคำแนะนำหรือว่าการสนับสนุนนั้นทำให้คุณรู้สึกสบายใจ และไม่มีอะไรผิดที่จะแสวงหาคำแนะนำที่ชาญฉลาด แต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องระลึกเอาไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเริ่มต้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณมุ่งมั่นที่จะลงมือทำแบบรุกไปข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงทัศนคติจะทำให้คุณมองเห็นตัวเองในฐานะคนที่มีความสามารถ และมีทรัพยากรที่จะต่อสู้เอาชนะในทุกๆเรื่อง ไม่ใช่คิดว่าตัวเองจะตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์เสมอ เมื่อคุณยอมรับว่าตัวเองเป็นเจ้าของการเติบโตของคุณ และคุณต้องรับผิดชอบมันในฐานะเจ้าของ คุณก็จะพัฒนาความยืดหยุ่นและความมั่นใจในตัวเอง ในไม่ช้าความสามารถในการก้าวผ่านความยากลำบากตามเงื่อนไขของคุณเอง จะกลายเป็นตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นเช่นกัน ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการบอกตัวเองว่า คุณจะคิดหาทางได้อย่างแน่นอน เชื่อมั่นในความสามารถของคุณที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต เพราะว่าคุณคือฮีโร่ในชีวิตของคุณเอง ไม่ใช่ยอดมนุษย์ที่มีพลังวิเศษมาจากไหน ข้อ 8 หากคุณพยายามทำให้คนอื่นทุกคนมีความสุข คุณจะเหนื่อยล้า ไม่ใช่ทุกคนจะชอบคุณ ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน และนั่นเป็นเรื่องโอเค มันปกติสำหรับชีวิตมนุษย์ การแสวงหาการยอมรับจากทุกคนเป็นหนทางที่แน่นอนที่สุดที่จะต้องจบด้วยความเหนื่อยล้า คนจำนวนมากเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว นั่นคือการที่เรายอมบิดตัวเองให้เป็นรูปร่างที่เราคิดว่าจะทำให้ทุกคนพอใจ แต่ความคิดเห็นของผู้คนนั้นแตกต่างกันมาก และการพยายามที่จะตอบสนองความคาดหวังทั้งหมดของพวกเขา ไม่เพียงแต่เป็นไปไม่ได้เท่านั้น แต่ยังเป็นอันตรายต่อความรู้สึกในตัวตนของคุณเองด้วย คุณเสี่ยงที่จะสูญเสียความเป็นตัวเองอย่างแท้จริงของคุณ เมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่การได้รับการชื่นชมจากภายนอก มากกว่าการใช้ชีวิตตามความจริงของคุณ มันอาจจะรู้สึกได้ในตอนแรกว่า คุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจที่จะยอมรับว่าบางคนอาจจะไม่ชอบคุณ แต่ว่าการรู้และเข้าใจถึงความจริงในข้อนี้ กลับจะช่วยปลดปล่อยความรู้สึกของคุณให้เป็นอิสระได้อย่างน่าประหลาด เมื่อคุณทิ้งความต้องการที่จะเอาใจคนอื่น คุณจะปลดปล่อยพลังงานและพื้นที่ทางจิตใจ เพื่อหาสิ่งที่สะท้อนถึงตัวคุณอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์ที่จริงใจจะเกิดขึ้นเมื่อคุณแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมาไม่ใช่เมื่อคุณพยายามที่จะทำให้คนอื่นชื่นชอบคุณในแบบที่เต็มไปด้วยการเสแสร้งแกล้งทำนะครับ จงปล่อยวางความกลัวที่คนอื่นจะไม่ชอบจะไม่เป็นที่ชื่นชมแล้วยอมรับความเป็นตัวของตัวเอง เมื่อคุณยืนหยัดอย่างมั่นคงในค่านิยมและนิสัยที่เป็นตัวของคุณเอง คนที่เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของคุณก็จะเข้ามาหาคุณตามธรรมชาติสิ่งนี้จะสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากขึ้น และสำหรับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณก็ปล่อยให้พวกเขามีมุมมองของตัวเองต่อไปโดยไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมาบั่นทอนความตั้งใจของคุณ ท้ายที่สุดแล้วการไม่เหมือนกันเข้ากันไม่ได้ไม่ชอบกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติ ข้อ 9 ไม่มีทางลัดในการบรรลุในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จะทำอะไรให้สำเร็จมากกว่าคนอื่นคุณต้องพบกับค่ำคืนที่คุณนอนไม่หลับ ช่วงเวลาดีๆที่คุณต้องเสียสละไปและความผิดพลาดล้มเหลวที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก่อนที่จะได้รับผลตอบแทนยอดเยี่ยมที่คุณต้องการ โลกหมุนไปอย่างรวดเร็วคนเราเหมือนกับถูกบังคับให้เสพติดการหาทางแก้ปัญหาแบบรีบด่วนทันที ไม่ว่าจะเป็นสูตรโกงเคล็ดลับสำเร็จรูปในการใช้ชีวิตหรือว่าแผนการรวยทางลัด แต่ความสำเร็จที่แท้จริงนั้นเปรียบเสมือนการวิ่งมาราธอนมากกว่าการวิ่งระยะสั้น จำเป็นต้องมีความอดทนการเสียสละ และความเต็มใจที่จะฝ่าฟันความอึดอัด คุณอาจจะพบว่าในช่วงหนึ่งของชีวิตตัวเองต้องทำงานหนักตลอดคืนในขณะที่คนอื่นกำลังสนุกสนานกับการเข้าสังคมหรือว่าพักผ่อนแบบสบายๆอยู่ คุณอาจจะพบกับอุปสรรคที่มาสั่นคลอนความเชื่อมั่นในตัวเองของคุณความยากลำบากที่คุณพบเป็นรากฐานของความยืดหยุ่นและความภาคเพียร ความท้าทายแต่ละอย่างที่คุณเอาชนะได้ จะเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับการเติบโตในขั้นต่อไป จะมีบางช่วงเวลาที่คุณสงสัยในความสามารถของตัวเองหรือตั้งคำถามว่าการเดินทางที่คุณกำลังเดินอยู่คุ้มค่าหรือไม่ แต่ขอให้จำว่าการต่อสู้ที่แท้จริงต่างหากที่ช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และหล่อหลอมตัวตนของคุณ แม้ว่าทางลัดหรือว่าสูตรโกงจะดูน่าดึงดูดใจแต่ว่าบ่อยครั้งที่จะทำให้คุณภาพลดลงหรือว่านำไปสู่บทเรียนที่คุณไม่ได้เรียนรู้ ชัยชนะที่แท้จริงอยู่ที่การยอมรับคุณค่าของการเดินทางทั้งหมดตั้งแต่ประกายความคิดที่วาบขึ้นมาไปจนถึงเวลาอันยาวนานแห่งการทุ่มเทจนกว่าคุณจะแข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้นและมีความสามารถมากกว่าที่คุณเคยจินตนาการเอาไว้ การเอาชนะอุปสรรคจะหล่อหลอมความภาคภูมิใจและความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณที่คุณไม่สามารถเลียนแบบได้ในเส้นทางที่ง่ายดังนั้นจงลุยเต็มที่ยอมรับความท้าทายและปล่อยให้ความมุ่งมั่นของคุณนำทางไปสู่ความฝันของคุณ ข้อ 10 ผู้คนเคารพในสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จไม่ใช่เคารพความพยายามของคุณดังนั้นใช้เวลาให้น้อยลงในการบอกเล่าเรื่องราวของคุณแล้วก็ใช้เวลามากขึ้นในการแสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณทำอะไรสำเร็จได้บ้าง ในโลกที่เต็มไปด้วยคำพูดและก็การโฆษณาเกินจริง ผลลัพธ์ที่จับต้องได้นั้นดังกว่าคำพูดใดๆที่ใช้เพื่อการโปรโมตตัวเอง ไม่ใช่ว่าความพยายามของคุณจะไม่สำคัญ มันสำคัญอย่างแน่นอน แต่มันสำคัญสำหรับคุณ ไม่ได้สำคัญสำหรับคนอื่น ความพยายามมักจะมองไม่เห็นอะไรที่จับต้องได้ จนกว่ามันจะทำให้เกิดผล หากคุณพบว่าตัวเองต้องพยายามอธิบายคนอื่นว่าคุณทำอะไรบ้าง คุณต่อสู้อะไรบ้าง หรือว่าหาเหตุผลให้กับสิ่งที่คุณทำอยู่ตลอดเวลา จงหยุด และก็ใช้เวลาเพื่อเปลี่ยนพลังงานของคุณไปสู่การกระทำ การมุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จที่วัดผลได้จริง จะทำให้คนอื่นมองเห็นคุณค่าที่คุณมีและมอบให้ โดยไม่ต้องเสียเวลาอธิบายยาวๆ ความสำเร็จของคุณจะกลายเป็นนามบัตรของคุณ เป็นตราประทับที่อยู่บนหน้าผากของคุณ แสดงให้เห็นถึงความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณอย่างเงียบๆ การคิดแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกถ่อมตัว แต่สุดท้ายแล้วมันก็ทรงพลัง คุณจะได้เรียนรู้ที่จะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ติดตามความคืบหน้าของตัวเอง แล้วก็จดจ่ออยู่กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง ความพยายามอย่างต่อเนื่องที่อยู่เบื้องหลัง สามารถเบ่งบานเป็นความก้าวหน้าที่น่าทึ่งที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ คุณไม่จำเป็นต้องคอยประกาศหรือว่าคุยโวอะไรแต่อย่างใด ในเมื่อผลลัพธ์ของคุณบอกเล่าเรื่องราวแทนคุณได้ดังกว่าเสียอีก และเมื่อคนอื่นเคารพความสำเร็จของคุณ พวกเขาก็อยากจะรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำโดยธรรมชาติ นั่นคือเวลาที่คุณจะแบ่งปันเรื่องราวของคุณในลักษณะที่สร้างแรงบันดาลใจ แทนที่จะคอยพูดเพื่อให้คนอื่นชื่นชมเพียงอย่างเดียว จงยอมรับในกระบวนการ เชื่อมั่นในความสามารถของคุณ และปล่อยให้ความสำเร็จของคุณเปล่งประกาย เป็นเครื่องพิสูจน์ความมุ่งมั่นและทักษะความสามารถที่ยอดเยี่ยมของคุณ ความจริงที่น่าเกลียดของชีวิตที่คุณไม่มีทางที่จะหนีมันได้ข้อที่ 11 ก็คือ ไม่ใช่หน้าที่ของคู่ครอง ของเจ้านาย ของลูก ของเพื่อน หรือแม้แต่พ่อแม่ของคุณที่จะทำให้คุณมีความสุข ความรับผิดชอบที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขนั้น เป็นภาระหน้าที่ของคุณทั้งหมด ความสุขส่วนตัวเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่เราสามารถมอบให้กับตัวเองได้เท่านั้น ในขณะที่คนที่เรารักสามารถทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ และงานที่มีความหมายก็สามารถมอบความภาคภูมิใจให้กับเราได้ แต่ว่าการพึ่งพาคนอื่นเพียงอย่างเดียวเพื่อให้เรารู้สึกมีความสุข อาจจะทำให้เกิดการพึ่งพาที่ไม่ยั่งยืนต่อความสุขของเราได้ ความพอใจที่แท้จริงคือการเข้าใจความต้องการ เข้าใจค่านิยม และเข้าใจความหลงใหลของคุณเอง จากนั้นจึงหมายถึงการลงมือทำอย่างต่อเนื่องจริงจังเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ หากคุณต้องการรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น มีความสุขขึ้น ก็ให้หาสิ่งที่กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของคุณ หรือว่าท้าทายให้คุณเติบโต หากไม่มีความสุขที่ลึกซึ้งมากขึ้น ก็ให้ฝึกฝนการรับรู้ตัวเองในมุมมองที่ดีขึ้น และการสื่อสารที่ดีขึ้น การคาดหวังที่จะให้คู่ครอง ให้เจ้านาย ให้เพื่อน ให้ลูก หรือแม้แต่พ่อแม่ของคุณมาเติมเต็มทุกอย่าง มาเติมเต็มช่องว่างในชีวิตของคุณ จะทำให้คุณผิดหวังและกดดันพวกเขาอย่างไม่ยุติธรรม แทนที่จะทำเช่นนั้น ให้ปล่อยให้ผู้คนในชีวิตของคุณเป็นเพียงกำลังเสริม เป็นกำลังใจ คอยสนับสนุนและให้ความรัก แต่ไม่ใช่เป็นรากฐานทั้งหมดของความสุขของคุณ การควบคุมความสุขของคุณจะทำให้คุณมีอำนาจในการตัดสินใจที่สอดคล้องกับความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเอง คุณจะกลายเป็นสถาปนิกที่ออกแบบความสุขทางอารมณ์ของคุณเอง คุณจะไม่มีความโกรธแค้นเมื่อคนอื่นไม่ทำหน้าที่ที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องทำแต่คุณกลับไปคาดหวังให้พวกเขาทำ จงยอมรับความคิดที่ว่าคุณเป็นผู้ควบคุมความพอใจของตัวเองและเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้กลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความพอใจและความสุขอย่างแท้จริงนะครับ นั่นคือความจริงน่าเกลียดของชีวิตทั้ง 11 ข้อที่คุณไม่มีทางที่จะหนีมันได้นะครับ EP นี้จะมีเนื้อหาในรูปแบบของบทความที่ถอดมาแบบคำต่อคำให้อ่านด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะอ่านเป็นแบบบทความก็สามารถที่จะขอเอาไปอ่านได้ฟรี โดยขอได้ท่านละ 1-3 EP นะครับ ดูวิธีการขอไฟล์บทความได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสแกน QR Code ที่เห็นอยู่ตอนนี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อดูรายละเอียดการขอไฟล์ก็ได้เหมือนกันครับ และถ้าอยากจะอ่านเนื้อหาของทุกคลิปในช่องนี้ให้ครบทุก EP ตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ปัจจุบัน ก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกช่องผ่านระบบสมาชิกของ YouTube ได้นะครับ เพียงเดือนละ 100 บาท นอกจากจะได้ความรู้ผ่านการอ่านแล้ว ก็ยังเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจทีมงานของผู้จัดทำช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ด้วยนะครับ และก็ยังมีเป็นแบบสมัครสมาชิกเหมาจ่ายรายปี 800 บาท ก็จะได้อ่านบทความเนื้อหาของทุกคลิปย้อนหลังตั้งแต่คลิปที่ 1 จนถึงปัจจุบัน แล้วก็รวมไปถึงคลิปที่จะลงในช่องต่อไปข้างหน้าอีก 1 ปีเต็มนับจากวันสมัครนะครับ สอบถามรายละเอียดการสมัครสมาชิกแบบเหมาจ่ายได้จาก LINE แอดนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ได้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ